สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นการรีวิวในส่วนของช็อปร้านค้า ของบริษัทนารวยนะครับ เป็นช้อปปิ้งออนไลน์แล้วก็เป็นช้อปปิ้ง รูปแบบของออฟไลน์ด้วยนะมีร้านค้าสวัสดิการ มีการกินใช้แล้วก็มีเงินคืนกลับนะครับ เป็นเงิน cashback ในรายการนี้ก็จะมีทั้งสมาชิกนะครับ แล้วก็มีทั้งเงินคืนครั้งนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ก็จะแจ้งรายละเอียดทั้งหมด ซื้อยาสีฟัน ซื้อสบู่ ซื้อกาแฟหรือว่าซื้อครีม นวดหรือว่า เอาเป็นว่าข้าวน้ำหรือว่าสิ่งของทั้งหมดเราก็สามารถที่จะได้รับเงินคืนนะในบิล สรุปให้เห็นแล้วก็สามารถที่จะเบิกถอนได้แบบเรียลไทม์ในส่วนนี้ เรามีทั้งระบบออนไลน์นี่คือระบบออนไลน์ของเรา แล้วก็คือนี่คือระบบหลังบ้านนะครับ เราก็จะมีระบบขนส่งเป็นของเราเองด้วย มีทั้งรูปแบบ Delivery นะครับ รูปแบบ Delivery เราก็สามารถที่จะ เรียกว่าส่งได้ทั้งชุมชน แล้วก็ส่งได้ทั้งทั่วประเทศเลย วันนี้มีออเดอร์เยอะมากๆ เห็นไหมครับ นี่คือออเดอร์นะครับที่ทางบริษัทนารวยนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทน้องใหม่ แต่มีออเดอร์เยอะมากๆ โอ้โห สุดยอด สุดยอด เราจะมีทั้งลิ้นชัก แล้วก็มีทั้งเครื่องปริ้นสลิปให้ แล้วก็มีทั้ง เครื่อง เก็บเงิน แล้วก็มีทั้งเครื่องพิมพ์สลิปนะครับ ในส่วนนี้ให้ทุกท่านเนาะ นี่คือหลังบ้าน ร้านค้าชุมชนของเราก็จะมีสินค้าหลากหลาย เป็นสินค้าทั้ง OTOP สินค้าขายปลีกขายส่ง มีทั้งเว็บไซต์ออนไลน์ มีทั้งเว็บไซต์ ในส่วนของออฟไลน์ด้วย เราจะมีแอปพลิเคชัน ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ เรียกว่าเป็น Delivery ให้ แล้วก็มีทั้งแอปพลิเคชันที่เรียกว่าเอาไว้ส่งของ แล้วก็เอาไว้ในส่วนของการจัดสต็อก หรือว่าบริหารสต็อกทั้งหลายทั้งปวง เรามีให้ครบวงจรเลย ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ครอบครัวของนารวยช้อปปิ้งออนไลน์ช้อปปิ้งที่จะเปลี่ยนรายจ่ายทุกอย่างให้เป็นรายได้ คืนกลับให้ทุกท่าน พบเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ